ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับผมตอนนี้ก็ ทำการ ปั๊มจะลงบ่อแล้วนะครับคุณแม่ นะครับ วันนี้ก็ช่างก็มา ลงให้แล้วนะครับ แผง ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครับผมนะครับวันนี้ก็ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำของเราไหลแล้วนะครับคุณแม่จ๋า <coughs> ตอนนี้แดดกำลัง เริ่มจะ แรงขึ้นมาแล้วนะครับปกติก็ น้ำก็จะพุ่งนะครับแดดนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ น้ำแดดกำลังออกนะครับวันนี้เรา warm up ดูครับวันนี้ นะครับไล่น้ำปูนออกก่อนนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าก็น่าจะให้เต็มบ่อนี้นะครับ นี่ครับ แผงนะครับผมแผงก็เอาอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับเป็นแผงใหญ่นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ฟานโก้ก็มา ทดลองเครื่องครับวันนี้น้ำก็ไหลแล้วนะครับคุณแม่จ๋านะครับขอบคุณนะครับคุณป้ามลนะครับ ที่ได้เติมมาให้ได้วันนี้นะครับผมก็กล่าวขอบพระคุณอย่างสูง นะครับ วันนี้เราก็ไล่น้ำนะครับ ไล่น้ำดูว่าเป็นยังไงนะครับ ให้แดดแรงๆนะครับแดดแรงๆก่อนว่าน้ำจะพุ่งขนาดไหนนะครับผม นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเอาอะไรมาล้างแผงก่อนนะครับ แผงมันสะอาด นะครับอีก ตรง ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับให้เต็มบ่อนะครับเต็มบ่อเลย ครับผม ไหลตลอดนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณป้ามนนะครับที่ให้ความสุขของเราวันนี้นะครับผม หวังว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับน่าจะได้เป็นสีเขียวเร็ววันนะครับ นะปานโก้ก็จะได้ ปลูกทุกอย่างนะครับ ให้ช้างกินได้ทั้งคนทั้งช้างนะครับอยู่ไปด้วยกันนะครับผม นี่ครับมาดูน้ำ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณป้ามนนะครับผมนะครับ ที่ให้ ความเมตตากับ หนองรุ่งเรืองนะครับให้ได้มี น้ำนะครับมีน้ำไว้ใช้นะครับผม ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็จะมาขอบพระคุณนะครับ แม่ๆนะครับทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนอาหารนะครับ ให้กับน้องรุ่งเรืองนะครับผมเพื่อจะเก็บมา เจาะน้ำนะครับที่สำคัญก็คือนะครับป้ามนของเรานะครับที่ขาดเหลือ เท่าไหร่นะครับป้าก็เติมเข้ามาให้เต็มนะครับ อยากให้น้องช้างมีน้ำกินนะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ตอนนี้งบประมาณก็อยู่ที่ 30,000 นะครับ ปานโก้ก็ได้แจ้งอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับทั้งใบเสร็จนะครับนะ ยอดทั้งหมดก็ เข้าเนื้อนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเราต้องมาซื้อลวดหนามนะครับซื้อลวดหนามซื้อ อะไรเสริมเยอะนะครับผมนะป้องกันวัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับอันนี้แดด แดดยังไม่แรงนะครับคุณแม่ นะครับท่อนิ้วนะครับ เราก็จะ ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับให้เต็มบ่อนี้นะครับเราก็จะทำ ปั๊มอีกหนึ่งตัวนะครับดึงน้ำขึ้นมานะครับผมหรือว่าไม่งั้นก็จะซื้อแบบ ถังลอยนะครับถังลอยดึงน้ำขึ้นไปไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยปล่อยไปใช้นะครับผม อันนี้แดดตอนเช้าเช้านะครับ7 โมงนะครับ7 โมงถ้า แดดเต็มๆก็น้ำก็จะพุ่งกว่านี้นะครับ เปิดทั้งวันนะครับไหลทั้งวันเลยนะครับผม นะครับ